เอส กันตพงศ์ปรากฏตัวครั้งแรกหลังรักษาตัวนาน 3 เดือนหายราวปาฏิหาริย์ จากกรณีข่าวพระเอกดังเอส กันตพงศ์บำรุงรักวูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม กระทั่งเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการแถลงว่าเอส กันตพงศ์ฟื้นแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ล่าสุดทางด้านคริสติน่าภรรยาเอส กันตพงศ์โพสต์คลิปสามีได้ออกมาจากโรงพยาบาล หลังรักษาตัวนานกว่า 3 เดือน โดยในคลิปเอส กันตพงศ์ปรากฏตัวครั้งแรก เดินในห้างสรรพสินค้ากับภรรยาและลูกสาว ด้วยสีหน้าที่สดใสแข็งแรงทำเอาแฟนๆใจชื้นเลยทีเดียว ทางด้านคริสติน่าภรรยาเอส กันตพงศ์ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุแคปชั่น โดยมีทางด้านเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ราวปาฏิหาริย์